โอ้มันเล่นน่ากลัวด้วยว่ะ
มันก็ชนะไปแล้วไม่ใช่เหรอตา
ไอ้เหี้ยเต่ามันเล่นคนละสไตล์ ตามหาโจ๊กเกอร์ค่ะ
นี่ไงความลับของกูมันกดยังไง อ่ะ
โอ้โคตรเอาหนึ่งพี่
รู้ไหมมันใช้ได้แค่ครั้งเดียว
เฮ้ย
โอ้ยให้กูสวนบ้างเฮ้ยแม่เย็บ
โอ้ยไม่ได้เล่นเลย
ตับ
ยะ
ด้วย
โอ้ยไม่ได้เล่นแล้ว
ให้กูเล่นเลยไอ้เนี่ย
เอ้ยกูเพิ่งเห็น skin มึง
ไอ้ที่บอสโดนหลับ
ไม่ได้แล้ว
เรายาก
มันหลบได้ทุกท่าเลยเหรอทุกท่าเลย ใช่
ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก
ไม่เหรอจำไม่ได้
พี่อยากรู้พี่ก็ลอง ไม่อยาก เอ้า ร้องมันหิวด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงหายเฮีย
มันช็อต feel มาก
เออตาย
โอ้โหกูกดฮีทแม่งกดฮีทฮีทแตก
ไหนวะ
เอาเหรอ
แล้วต่อ